時は行ってき
出かけるときは行ってきますตอนออกไปเราต้องพูดว่า行ってきます
ます。見送る人がいってらっしゃい。
สมมติถ้าเดินไปส่งคนมิโอคุรุฮิโตะกะคนที่เดินไปส่งจะต้องพูดว่าอิเตรัชชัยอิเตรัชชัยอ่านะทุกคนอ่ามันเป็นธรรมเนียมญี่ปุ่นนะตามเพลงนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นจะมีธรรมเนียมหนึ่งคือเวลาออกจากบ้านเนี่ยคนที่ออกจากบ้านไปเนี่ยจะต้องพูดว่าอิเตคิมัสคือเดี๋ยวฉันไปแล้วก็กลับนะอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นคำที่เป็นมงคลนะครับแล้วก็พอคน ที่เดินไปส่งแต่ไม่ได้ออกไปด้วยนะที่เดินไปส่งก็จะต้องพูดว่าอิเตระชัยอิเตระชัยอารมณ์เหมือนขอให้โชคดีเนาะอ่ะสำหรับคันจิวันนี้นะครับเรามา ดูกันนะมีสี่ตัว เนาะเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศทั้งนั้นเลยนะอันแรกคำว่า天気天気นี่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาทักทายกันเนี่ยคนไทยจะชอบพูดว่ากินข้าวมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าคนญี่ปุ่นทักทายกันเนี่ยเขาจะถามว่า วันนี้อากาศดีไหม天気はいいですかอากาศดีไหมวันนี้เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องอากาศมากนะเพราะว่าเขามีอากาศอยู่ทั้งหมดสี่ฤดูนะครับอันนี้อ่านว่า天気天気แปลว่าสภาพอากาศนะครับถัดมาคำว่าอาเมะ อาเมะอันนี้เปรียบเหมือนน้ำฝนเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นหยดหยดน้ำนะครับเปรียบเหมือนน้ำนะครับฝนจากฟากฟ้าลงมานะครับอาเมะ อาเมะ ถัดมาเป็นโซระนะครับโซระโซระนี่แปลว่าท้องฟ้านะโซระกะคิเรเดสท้องฟ้าสวยงามอย่างเงี้ยครับโซระกะคิเรเดสอ่าเรามาดูประโยคกันนะบุงโอโยมินาไซนะดู อ่านรูปประโยคซึยุอ่าโอเคซึยุ日本ではごがつの終わりからที่ญี่ปุ่นนะครับเดือน ห้าคือเดือนอะไรมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาพฤษภาโนโอวาริการะ คือตอนปลายพฤษภาเนี่ยเริ่มจากตอนปลายพฤษภาจนไปถึง อะไร นานะกาสึโนฮาจิมาเดะ ฮาจิเมะมาเดะนานะกาสึโนฮาจิเมะ มาเดะก็คือต้นเดือนกรกฎาโยกุอเมกาฟุริมัสโยกุอเมกาฟุริมัสคือฝนตกนะครับฝนตกบ่อยแสดงว่าญี่ปุ่นเนี่ยฝนก็จะเริ่มตกคือเดือนพฤษภากับเดือนกรกฎาเนาะก็เหมือนกับของไทยนะเออเหมือนของไทยมีเหลื่อมกันนิดนึงโคโนโตกิโออ่าโคโนโตกิโอซึยุโตอิมัสอ่าซึยุแสดงว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าฝนไงทุกคนเห็นไหม อ่าต่อให้เราไม่รู้จักคำว่าซึยุเนาะแต่พอเราดูบริบทปุ๊บเรามานั่งวิเคราะห์เซนเซก็จำไม่ได้นะศัพท์คำนี้ต่อให้มันง่ายนะครับเซนเซก็จำไม่ได้นะโคโนโตกิโอซึยุโตอิมัสอ่าเรารู้เลยอย่างเงี้ยหน้าฝนนี่คือวิธีการ เดาคำศัพท์จากรูปบริบทอ่ามาอ่านพร้อมกันนะทุกคน เริ่มนะ日本ではごがつの終わりからしちがつの始ま始めまでよく雨が降ります。この時を梅雨と言います。นะยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมนะทุกคน หวังว่าทุกคนน่าจะอ่านคล่องแล้วแหละเนาะเริ่มคล่องแล้วแหละอ่าถัดมาคำแรกคำว่า 天気天気予報天気予報คือพยากรณ์อากาศนะครับ 天気天気ถัดมาคือ 雨雨คือฝนนะครับ 雨ถัดมาเป็น 空空นะครับ 空空โอเค <coughs> อ่ะเรามาดูวิธีการเขียน อันนี้แปลว่าฟ้านะครับคันจิตัวนี้แปลว่าฟ้านะทุกคน ตัวบนจะยาวกว่าขีดบนอ่ะจะยาวกว่าขีดล่าง เทงคิอ่าเราเริ่มเราเริ่มเรียนคันจิที่เขียนติดต่อกันสองสองสองตัวแล้วนะอ่าถัดมาเป็นขีขีนี่คือแปลว่าความรู้สึก สวยเนาะคำเนี้ย เทงคิคนคิดคันจิก็เก่งนะ ทุกคนว่าไหม คือแบบ คิดมาได้หลากหลายรูปแบบมากอะและสุดท้ายมันก็มีประโยชน์นะครับ คนญี่ปุ่นกับคนจีนอ่ะเขาอ่านหนังสือได้ไวเพราะว่าตัวคันจินี่แหละเซนเซบอกให้เลย เพราะคันจิมันเป็นภาพ เดี๋ยวพอทุกคนอ่านญี่ปุ่นคล่องๆอ่ะจะเห็นถึงประโยชน์ของตัวคันจินะครับ อ่า อันนี้อ่านว่าอาเมะแปลว่าฝนเนาะ มันก็เหมือนฝนจริงๆแหละ ตกโปรยปลายลงมา ฟึบบนก่อนผงกขึ้น ลากที่ญี่ปุ่นเวลาฝนตกก็แรงนะครับ เพราะว่าประเทศเขาเป็นเกาะนะ อ่าถัดมาเป็นโซระท้องฟ้า คันจิอ่ะเวลาเราเรียนแรกๆอ่ะเราก็จะเหมือนจะจำมันไม่ค่อยได้นะครับทุกคน แต่พอเขียนไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเราจะจำมันได้เองนะ โซระ อ่ะ <coughs> ประโยคแรกนะครับ โทริกะโทริแปลว่านกนะฮะโทริกะโซระโอโทบิมัส นกบินอยู่บนท้องฟ้านะครับโซราโอ โทบิมัสโทบิมัสแปลว่า บินนะอันที่สองอาเมะกะฟูริมัสฝนตก อะ เมกะฟูริมัสคาซาโอซาชิมัสกางร่มนะกางร่มคาสะร่มนะฮะซาชิมัสเนื่องจากฝนตกฉันเลยกางร่มนะครับสาม 天気いいเออ 天気のいい日は外で遊びますนะครับ いい日ก็คือ วันที่ท้องฟ้าอากาศดีนะครับอ่าคำนี้นะ 天気のいい日は外でแปลว่าข้างนอกนะครับ 遊びますแปลว่าเล่นก็คือช่วงที่อากาศดีของท้องฟ้าเนี่ยเราก็ไปเล่นข้างนอกนะครับโอเค เขียนคันจิ อีเทงกิอ่าบางทีคนญี่ปุ่นเขาพูดอย่างนี้ อีเทงกิเดสเน่คือวันนี้แบบสภาพอากาศนี่คือดีมากอะอะไรอย่างเงี้ยครับ อีเทงกิเดสเน่ อ่ะเทงคิ เทงคิ อ่าอย่างนี้ครับเทงคิ โซระ โซระ วะ ท้องฟ้าเป็น สีฟ้านะทุกคนจำได้ไหม อาโอยเนี่ยแบบว่าสีฟ้าเคี้ยววะ อาเมเดสถ้าเราพูดว่าวันนี้ฝนตกเราใช้คำนี้ได้เลยเคียวว่าอาเมเดสวันนี้ฝนตกเคียวว่าอาเมเดสนะพูดพร้อมกันนะทุกคนเคียวว่าอาเมเดสนะครับอันไหน ที่ใช้บ่อยๆอ่ะเซนเซก็จะให้ทุกคนพูดเนาะ เทรุเทรุโบสุอ่ะทุกคนน่าจะรู้จักตุ๊กตาไร้ฝน มีใครดูหนังเรื่อง เอ้ยไม่ใช่หนัง เอ่อการ์ตูนอีคิวซังนะครับ ฮ่าฮ่าเวซามะโอเกงกิเดสึกะอย่างเงี้ยครับ ก็คือตุ๊กตาเนี่ยไล่ฝนเนาะอ่าเตรุเตรุโบสุ อ่ามาอ่านพร้อมกันนะ อาชิตะวะเอ็งโซกุเดส อาชิตะวะเอ็งโซกุเดสเดโมอิมะ 雨がさーさー降ってます。雨の音が聞こえます。
今日学校でてるてる坊主を作りました。てるてる坊主を作りました。白い紙を丸めて、อ่านะ糸で結びました。それから窓に吊るしました。明日いい天気になれ、なれนะครับนาเรอ่ะเซนเซแปลให้ฟังนะ พรุ่งนี้เป็นวันเอ็งสกุนะครับเอ็งสกุでも今雨がさーさー降ってますก็คือณตอนนี้เนี่ยฝนน่ะ雨がซาซาฝนตกเสียงแบบซาซา雨の音が聞こえますก็คือได้ยินเสียงฝนตกนะครับได้ยินเสียงฝนตก今日วันนี้学校でที่โรงเรียนนะครับเตรุเตรุโบสุเตรุเตรุโบสุก็คือตัวนี้ตัวตุ๊กตาไร้ฝนสุกุริมาสตะผลิตหรือทำขึ้นมาชิโรยคามิโอมารุเตะชิโรยคามิแปลว่ากระดาษสีขาวมารุเมเตะเอากระดาษสีขาวมาม้วนๆกันอิโตเดได้นะครับอิโตเดมุสุบิมาสตะพันแล้วก็มัดด้วยด้ายพันด้วยด้ายそれから窓に吊るしました窓แปลว่าหน้าต่าง吊るしますก็คือแขวนกับหน้าต่างแล้วนะครับเพื่อให้อะไรอาชิตะอีเทงกิอีเทงกิแปลว่าอาชิตะแปลว่าพรุ่งนี้อีเทงกิแปลว่าเอ่อขอให้บรรยากาศมันดีอย่างเงี้ยนะครับบรรยากาศมันดีนะทุกคนอ่านพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะเริ่ม明日は遠足です。でも今雨がさーさー降ってます。雨の音が聞こえます。今日学校でてるてる坊主を作りました。白い紙を丸めて糸で結びました。それから窓に吊るしました。明日いい天気になれนะครับให้แบบพรุ่งนี้นะ明日いい天気になれขอให้พรุ่งนี้อากาศดีนะครับอ่าโอเคยอดเยี่ยมนะทุกคนอ่ะมาเรามาเขียนคันจิตัวแรกอ่านว่าอะไรอาเมนะครับอาเมฝนนะครับตัวที่สองโอโอโตนะครับโอโตถัดมาตัวที่สามโซโซระนะครับท้องฟ้าตัวที่สี่กับโคกับโคตัวที่ห้านะครับเท่งขีอ่ายอดเยี่ยมทุกคนได้แล้วล่ะ อ่าโอเค จับโยงคู่กับคันจิอ่ะเซนเซให้ทำเองก่อนนะ นับหนึ่งถึงสิบนะครับโยงเองเลยเราจะได้รู้ว่าจำได้ไหมนะครับหนึ่งสองสามทำเลยทำเลย
初めて会うよ、はじめまして。また会えたね、久しぶり。あいあいあいさつ道場、おはよう、こんにちは、こんばんは。あいあいあいさつ道場、おやすみなさい、また明日。
อ่าน่าจะได้แล้วเนาะคำแรกอ่านว่าอะไรครับเดมัสนะแปลว่าออกนะเดมัสอันที่สองอ่านว่าไฮริมัสนะครับเข้านะตัวที่สามอ่านว่ายาซุมิมัสพักสี่เป็นตาจิมัสห้าเป็นมิมัสโอเคยอดเยี่ยมเนาะโอเคอันนี้ให้ทำอะไรเนี่ยควิกนะจงวงกลมล้อมรอบตัวอักษรคันจิตามศัพท์ที่เขียนด้วยฮิรากานะโกอ๋อโอเคโกโอเคอ่ะยงตัวไหนทุกคนยงแปลว่าสี่ตัวนี้เนาะยงนานะอันนี้เหมือนให้ทำควิกเนาะนานะโมริตัวไหนทุกคนสับสนไหมเนี่ยอันนี้อ่านว่าตัวนี้อ่านว่าฮายาชิตัวนี้อ่านว่าคิอันนี้ไม่เกี่ยวเลยอ่านว่ามิสุโมริคือตัวนี้นะครับอ่ะมิสุเซนเซเฉลยไปแล้วตัวนี้ไงมิซึน้ำนะคาวะคาวะจำได้ไหมอันนี้อ่านว่านากะซังยามะเพราะฉะนั้นคาวะคืออ่าตัวนี้ฮายาชิอ่าเฉลยไปแล้วเนาะฮายาชิฮิฮิแปลว่าไฟโอเคจงเขียนตัวคันจิไหนลงไหนดีนะอะไรของเขาเนี่ยอ๋อให้เขียนเป็นไอ้นี่นะครับนับหนึ่งสองสามเนาะหนึ่งอ่าหนึ่งก็เป็นสองสามสามก็เป็นสี่สี่ก็เป็นห้า เออเขาให้เล่นอะไรเนี่ยห้าสอง สองก็อ่ะสามสี่โอเคนะให้เรียงลำดับเฉยๆเนาะ อ่ะจงเลือกคันจิในวงเล็บให้เหมาะสมกับประโยคโอเค ตัวแรกซารุ ลิง ลิงกับน้ำคาวะไม่ถูกกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลิงกับต้นไม้เนาะก็ต้องเป็นซารุวะคิโนะ อุเอนิอิมัสลิงอยู่บนต้นไม้นะครับคุมะ คุมะแปลว่าหมี ซึจิโนะ นากานิ อิมัส อ่ะเพราะฉะนั้น ต้องอยู่ในดินมากกว่าเนาะในดิน ซักนะปลานะครับปลา ปลาอยู่ในน้ำนะครับก็ต้องเป็นคำว่าน้ำไม่ใช่ไม้เนาะซักนะวะมิสุโนะนากะนิอยู่ในน้ำนะครับซักนะวะ มีกี่ตัวในนี้เราเห็นสองเราก็ใส่ไปนี้ ฮิกิอ่าอิมัสมีอยู่สองตัวโอเค ควิกอีกแล้วเนี่ย เอาบทนี้เยอะนะ <coughs> อ่าตัวแรกยามะ อันนี้ไม่ยากเรารู้อยู่แล้วตัวนี้ยามะ อันนี้อ่านว่า มิมิ อันนี้อ่านว่าคินะครับตัวที่สองชิตะ ขีด ระหว่างอันไหนดี ขีดนี้อยู่บนคงไม่ใช่อ่ะขีดนี้อยู่ล่างงั้นก็อันนี้เลยถูกต้องไหมชิตะ อิชิหิน อันนี้เกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับไฟเหลือตัวนี้ตัวเดียวอิชิหินนะครับจิคาระพลังนะครับตัวนี้อ่านว่าอ้นนะผู้หญิง อันนี้โอโตโกะ ผู้ชายอันนี้ก็จิคาระอันนี้อ่านว่าคูจิ แปลว่าปาก นะครับปาก ถัดมาเป็นมิมิ มิมิแปลว่าหูอ่าตัวคันจิตัวนี้อ่านว่าอาชิ อันนี้อ่านว่าเท อ่านว่าเมเพราะฉะนั้นคือเป็นตัวนี้นะครับ มิมิ ไข่ไข่แปลว่าหอยตัวนี้อ่านว่าคูรุมะ หอยหอยก็คือนี่ไงตัวนี้เลยเนาะ มูระ อันนี้อ่านว่าฮิโตะ อันนี้อ่านว่าอิโตะ อันนี้อ่านว่ามาจิอ่าเพราะฉะนั้น มูระแปลว่าหมู่บ้านนะครับคล้ายๆกับตัวคำว่าฮายาชินะทุกคนที่แปลว่าป่านะแต่ตรงนี้จะไม่เหมือนกัน ถัดมาเป็นมูชิ อ่าตัวนี้เลย <laughs> ไม่ยากมูชินะครับ โอเค ในกรอบข้างล่างมีตัวอักษรสามตัวให้เราใส่ให้ถูกใช่ไหม 虫はいくつありますかอ๋ออ่ะอันนี้ไม่เล่นเนาะเซนเซผ่านแล้วกัน วงล้อมรอบ คันจิตามคำศัพท์อ่ะโอเค ตัวแรก โอกิ อันนี้อ่านว่าจี จีไซ นี่อ่านว่าคุสะ อันนี้ตาดะ ชีอ่าข้างหลังไม่ใช่แล้วก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ ถัดมาโอโตโกะอ่าไม่ยากผู้ชาย นากับกำลังรวมกันเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือโอโตโกะ อันนี้อ่านว่า คิว จูอันนี้อ่านว่าจิ คาระโอเค มาจิเมืองเมืองต้องมีอะไรมีการทำนานะเห็นตัวนาปุ๊บเอาตัวนี้เลย อันนี้อ่านว่าคุรุมะ นะครับคุรุมะแปลว่ารถนะครับอันนี้อ่านว่าคุซะ ฮิโตะอ่าตัวไหนคล้ายๆกัน อันนี้ไม่น่าจะใช่ฮาจิ แปด อันนี้อ่านว่าโอ กิใหญ่นี้ฮิโตะ อ่าตัวนี้นะครับฮิโตะ อ้นนะ อ้นนะผู้หญิงอันนี้ไม่ใช่แน่นอนไม่เกี่ยวกับผู้หญิงเลยอ่านว่าอินุน้องหมานะครับ นี่อ่านว่าฮิโตะ อ้นนะก็อันนี้นะครับอันนี้คืออิโตะได้ คุรุมะไม่ยาก โดดมาตัวนี้ได้เลย ตัวนี้อ่านว่ามิมิ โอโตโกะคุสะ โอสมะอ่าคำนี้ทุกคนอาจจะจำได้ไม่ได้เนาะโอสมะ อันนี้อ่านว่าโค เต โอสมะอ่าตัวนี้นะอาชิ อาชิอันไหนอันนี้นะครับอาชิอันนี้อ่านว่าอิชิ อันนี้ก็คือนะ ไหม อันนี้มูชิอ่าเสียงคล้ายๆกันเนาะอาชิเท้านะครับเท้า <coughs> อ่ะให้เลือก โชกุอิงชิสึนิ ถ้ามีคำช่วยนี้ทุกคน แล้วก็โชกุอิง โชกุอิงชิสึนิไฮริมัส เนาะรูปไฮริมัสเนี่ยเอาไว้เขาเข้าห้องเลย ส่วนยาสึมิมักใช้กับคำช่วยเด เดมัสใช้กับคำช่วยมักโอแล้วก็คาระเพราะฉะนั้นมีตัวเดียวคือ ไฮริมัส อันที่สอง ยาสึมิจิกังเดสก็คือช่วงพักนะครับยาสึมิพักจิกังเวลาเคียวชิสึโอ เวลาพักเราทำอะไร <laughs> รีบออกห้องเรียนเลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น教室を出ますそして外に行きますก็คือเดินไปข้างนอกนะครับโอเค จงเขียนคันจิให้เหมาะสมกับรูปภาพอ่ะคำแรกมีแค่สามคำเองทุกคน คำแรกอะไร โรงเรียนอ่าถูกต้องโรงเรียนก็คือกัก โคอ่าถูกต้องไหมกักโคอันที่สองเซนเซอยู่บนกระดานแล้วก็ เซน เซ อ่านะเซนเซ อันที่สามนักเรียนน่าจะเป็นปีหนึ่งก็เป็น อิจิ เนง อิจิเนงเซ อิจิเนงเซ เยอะเนาะ อ่ะ quiz นี้เดี๋ยวเซนเซเอาเป็น quiz สุดท้ายแล้วนะทุกคนดู ตัวไหนดีกักโค กักโคคือตัว นี้เพราะอันนี้อ่านว่าเซนเซ อันนี้อ่านว่าอะไรใครจำได้ยู กาตะ อันนี้อ่านว่า 天気 天気 อ่า โกเอง โกเองอ่ะเราจำคำว่าโกกับเองได้มันลงเองหมดทุกตัวเพราะฉะนั้นโกก็คือตัวนี้โกเองนะครับโกเอง อันนี้อ่านว่าเฮียคือ เอง อันนี้อ่านว่าเซงเองอันนี้อ่านว่าจู เองนะ ถัดมาเอ้าเอ้าคือตัวนี้เลยอาโอ อันนี้อ่านว่าอาคา ชิโร เมะ อันนี้คุสะอ่าอันนี้อ่านว่าหายาย หายอย นี่มูชิ ฮานะเพราะฉะนั้นคุสะก็คือคำนี้คุสะ ถัดมาตะเกะตะเกะตัวไหน เอ้ยไม่ใช่ซูจิ ซูจิตัวนี้นะครับอันนี้อ่านว่าตะเกะ คิ ฮงโอเคบุงบุงก็คือ ตัวนี้นะอันนี้อ่านว่า โอโต มิมิ คาเนะเงินเนาะเงิน อ่ะ ทาดาชิโอเคทาดาชิเราเรียนไปสดๆร้อนๆทาดิก็เป็นตัวนี้นะทาดาชิฮิดาริอ่ะตัวไหนดีระหว่างสองตัวนี้ <laughs> อันนี้ทุกคนแยกได้เนาะอันนี้อ่านว่าอูเอะ กับชิตะถูกต้องไหม ตัวไหนฮิดาริคือซ้ายนะซ้ายก็ ตัวนี้นะครับให้แยกระหว่างนี่ถ้ามีปากนี่ ปากมาก่อน ขานะ อ่า ถ้ามีตัวเอะตัวนี้ถือว่าเป็นฮิดาริ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์ถัดไปนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วย